การเตรียมมารดาก่อนและหลังการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทราบถึงเหตุผลที่ต้องมีการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องกันค่ะ เหตุผลที่ต้องมีการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องนะคะ เนื่องมาจากคุณแม่ไม่สามารถคลอดเองได้ตามปกติ ซึ่งสาเหตุอาจมาจากภาวะแทรกซ้อนหลายประการ เช่น ช่องเชิงกรานแคบ ทารกอยู่ในท่าก้น ทารกอยู่ในภาวะขาดออกซิเจน หรือปากมดลูกไม่เปิด เป็นต้นค่ะ ขณะที่คุณแม่อยู่ในห้องผ่าตัดจะได้รับยาระงับความรู้สึก ทำให้คุณแม่ไม่มีอาการเจ็บปวดใดๆ ใช้เวลาในการผ่าตัด หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หลังจากผ่าตัดเสร็จ คุณแม่จะเริ่มมีอาการปวดแผลผ่าตัด ซึ่งอาการปวดนี้มีวิธีการบรรเทาอยู่ สอง วิธีค่ะ หนึ่ง วิธีการบรรเทาความเจ็บปวดโดยไม่ใช้ยา เช่น การฝึกการหายใจ สอง วิธีการบรรเทาความเจ็บปวดโดยใช้ยา ซึ่งแพทย์จะเป็นผู้พิจารณาการให้ยาแก้ปวดแก่คุณแม่เองนะคะ ดังนั้นคุณแม่ไม่ต้องกังวลถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนะคะ
การเตรียมตัวก่อนผ่าตัด
ด้านกฎหมาย ก่อนทำการผ่าตัด คุณแม่ต้องลงนามในใบยินยอมรับการรักษาผ่าตัด เพื่ออนุญาตให้ผู้อื่นกระทำการใดๆโดยตรงต่อร่างกายของตนเองในแบบฟอร์มที่โรงพยาบาลกำหนดไว้ ด้านร่างกาย หนึ่ง คุณแม่จะได้รับการเตรียมบริเวณผ่าตัดทางหน้าท้อง ตั้งแต่ใต้ราวนม จนถึงโคนขาทั้งสองข้าง รวมถึงอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก สอง ดูแลความสะอาดร่างกายทั่วไป ตัดเล็บมือ เล็บเท้าให้สั้น อาบน้ำ และสระผมให้สะอาด สาม เก็บเครื่องประดับ ของมีค่า สิ่งตกแต่งต่างๆ ลบสีเล็บ หากสวมใส่คอนแทคเลนส์ ฟันปลอม ต้องถอดเก็บไว้ สี่ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ห้า ก่อนเที่ยงคืนของวันก่อนผ่าตัด ให้งดอาหารและน้ำทางปากทุกชนิด หก เช้าวันผ่าตัด คุณแม่จะได้รับการสวนอุจจาระ ได้รับสารละลายทางหลอดเลือดดำ และใส่สายสวนปัสสาวะคาไว้ ด้านจิตใจ คุณแม่จะต้องทำจิตใจให้สบาย ไม่วิตกกังวลจนเกินไป เจ้าหน้าที่พยาบาลจะให้คำแนะนำก่อนผ่าตัด และเปิดโอกาสให้คุณแม่ซักถาม หรือปรึกษาได้
หลังการผ่าตัด คุณแม่จะต้องเตรียมตัวเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายดังนี้ หนึ่ง คุณแม่จะต้องฝึกการหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ให้นอนหงายราบ งอขาตั้งเข่าทั้งสองข้างขึ้น วางมือข้างหนึ่งบนทรวงอก และอีกข้างหนึ่งบนหน้าท้อง ปิดปากแล้วสูดลมหายใจเข้าให้เต็มที่ ห่อริมฝีปากเหมือนจะผิวปาก พร้อมผ่อนลมหายใจออกช้าๆยาวๆ พร้อมทั้งออกแรงเบาๆกดที่หน้าท้อง สามารถทำได้บ่อยตามที่คุณแม่ต้องการเลยนะคะ การหายใจนี้เป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพโดยให้มีผลกระทบกระเทือนต่อแผลน้อยที่สุด และป้องกันภาวะแทรกซ้อนทางปอดอีกด้วยค่ะ สอง คุณแม่จะต้องฝึกการไออย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ ให้คุณแม่หายใจเข้าออกลึกๆ โดยใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องประมาณ สี่ถึงห้า รอบ หลังจากนั้นกลั้นหายใจแล้วใช้ผ้าหรือกระดาษนุ่มปิดปาก ไอออกมาจากส่วนที่ลึกที่สุดของลำคอ พร้อมทั้งใช้มือ หมอน หรือผ้าห่ม ประคองบริเวณแผล ควรไอซ้ำกัน สองถึงสาม ครั้ง หรือจนกว่ารู้สึกว่าไม่มีเสมหะคั่งค้างอยู่ค่ะ ก่อนที่คุณแม่จะลุกลงจากเตียงครั้งแรก คุณแม่ควรปฏิบัติดังนี้ คุณแม่ควรนอนพลิกตะแคงตัวสลับกันซ้ายขวาทุกสองชั่วโมง ออกกำลังกายแขนขาทั้งสองข้าง โดยท่าแรกให้ยกขาขึ้นและเหยียดขาตรง ทำสลับกันทั้งสองข้าง งอนิ้วเท้าและเหยียดนิ้วเท้าตรงขึ้นลงทั้งสองข้าง กางนิ้วเท้าออกแล้วหุบนิ้วเท้าเข้าหากัน เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาทั้งสองข้าง หลังจากนั้นให้คุณแม่นอนตะแคงด้านที่ถนัด ใช้ข้อศอกยันที่ที่นอน ค่อยๆลุกนั่งบนเตียง หากมีอาการเวียนศีรษะหรือหน้ามืด ให้นั่งพักสักครู่ โดยการลงจากเตียงครั้งแรกควรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยประคองและประเมินอาการ หากไม่มีอาการเวียนศีรษะหรือหน้ามืด ให้เดินรอบๆเตียงสักครู่แล้วกลับมานั่งเก้าอี้บริเวณข้างเตียง ประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายหลังผ่าตัดนั้นมีมากมายนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ช่วยให้การหายใจเป็นไปได้ด้วยดี ป้องกันการเกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ กระตุ้นความอยากอาหาร ป้องกันการเกิดแผลแยก ช่วยลดความเจ็บปวดจากบาดแผล ช่วยลดระยะเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาล ทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วยค่ะ แต่หากคุณแม่ไม่เคลื่อนไหวร่างกาย อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัด เช่น อ่อนเพลีย ท้องอืด ปอดบวม ปอดแฟบจากการนอนนานๆ ผนังหลอดเลือดดำอักเสบโดยเฉพาะบริเวณแขนขาส่วนปลาย มีการคั่งของปัสสาวะ เกิดแผลกดทับ และลำไส้อุดตันได้ค่ะ